วงการมันนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เอ่อ นี่ครับ ท่าทรายท่าหิน ของเอ่อ เค พี อี เค พี เจริญทรัพย์นะครับเสียควรนะวันนี้ เฮ้ยลองสตาร์ทหน่อยดิ ฟังเสียงหนูอยากฟังเสียงอ่ะ สตาร์ทได้ไหม ลองอะไรเปิดได้ ไม่รู้ เด็ดเกิน อื้อ ดูริ้วธงครับ ริ้วธงนี่จับผูกกันได้เลยเนี่ยตีหัวได้เลย นี่ สวยงามมากเลย เครื่องเท่าไหร่เนาะ เออ แกรู้จัก ลูกพี่รู้จักไปสัก <laughs> อู้ เป็นรถโซนภาคกลางครับเขาจะทำประมาณนี้ครับโซนภาคกลาง โอ้มีไฟใต้ท้องด้วย อ๋อ จะบอกนะว่าเป็น เฮ้ยมีลำโพงด้วยอ่ะ โอ้ ลากลูก อู้ มีเนียมครับมีเนียม ช่างปัก ไดนาโม อู้ แต่ด่วนครับแต่ด่วน มีแต่แปดเสียงนะบอก โอ้ใส่สวิตช์สามทางนี่กดตัวนี้เลยนี่ ไหนอะ หาไม่เจอ อยู่ตรงไหนอะ อ๋อ จะมีซีหน่อยวะนี่ แข็งโป๊กเลยกดไม่ได้ ปกติมันจะกดอ่า ซีหน่อยตรงนี้ได้ โอ้ ฮึน้ำหอมไหม ยังหอมเลย อู้ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตขึ้นรถนะต้องถอดรองเท้าด้วย โอ้ ยังหอมเลย อู้ ยังเท่เลยครับ เท่มากเลย โอ้สวิตช์อะไรบ้างเนี่ย มีป๊อกแป๊กด้วยเลยว่ะ โอ้โห โอ้โหดูสวิตช์ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่นี่น่าจะเป็นสวิตช์สามทางเตรครับตัวนี้ นี่ก็ไม่รู้อะไรหวา เด็ดเกินมีบูทด้วย มีบูทด้วย เท่อะ ไม่มีเครื่องเสียงแต่ว่า ทำไมระบบ สวิตช์เยอะจัง เกียร์เป็นเกียร์สายไง แปลงเป็นเกียร์สายเรียบร้อยแล้ว อู้อย่างรู้เลยอ่ะ อืม เป็นเกียร์สายครับตัวนี้ เกียร์กระปุก จะบอกว่าหัก พับได้ด้วย นี่ครับพับนอนได้ด้วยเกียร์ตัวนี้ เนี่ย เกียร์พับนอนได้ด้วย นี่ก็อยู่ที่เราจะตั้งว่าจะเอาแบบไหน ให้มันอยู่ตรง หรือจะไปหน้าแต่ไปหน้าไม่ได้นะต้องไปหลังอย่างเดียวพับนอน พับนอนนะ พับนอน พับนอนนะ มีลูกอมด้วยกินลูกอมก่อน เจ้าของมาแล้วครับ เจ้าของมาแล้ว สวยงามมากเลยคันนี้ แต่ด่วนแล้วก็หวอหวอหนึ่ง อือ ล้อมิเนียม กรอง กรองอยู่ด้านหลัง ช่างเล็กแน่นอนเลยนี่ช่างเล็ก เป็นคนเดิน ระบบ ถังน้ำมันก็ถังน้ำมันมิเนียม โอ้ กระทะเขาใส่แต่มีเนียมตัวนี้ อ๋อน็อตแบบนี้นี่เอง น็อตเบ้าเขาเรียกน็อตเบ้า ถ้าไม่ใส่น็อตเบ้ามันก็ไม่ได้ ใส่แต่ข้างนอกครับข้างในไม่ใส่ เป็นน็อตเบ้ามันจะมีเบ้าเบ้าของตัวนี่ ใช้ยางเรเดียนนะตัวนี้ กระบอกใหญ่มากเลย สวยงาม พรุ่งนี้จะไปงานบุญนะครับวันที่ สิบเอ็ดนะครับ ไปงานบุญรถนี้น่าจะซื้อมาจากราชบุรี อยากเห็นเครื่องมันนี่เขาเปิดยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงหาที่เปิดก่อน อ่าฮะ หาที่เปิดฝากระโปรงไงวะ เปิดงี้บอกไม่ใช่ เดี๋ยว ต้องมีที่เปิด อยู่ทางลมครับเดินระบบ ช่างเล็กครับ สวยมากเลย สวยงามมาก เดินได้เนียบด้วย เลดครับแป๊บเลด ระบบเบรกกันย้อน หม้อลมเบรก ถังอลู อลูมิเนียม ถังอลูมิเนียม แล้วก็ระบบจามตัวแทฟฟงแทฟฟี่ เดินระบบโดยช่างเล็กครับ เออ แล้ว ก็เปิดฝากระโปรงไงอยากดูเครื่อง มันต้องมีที่เปิดนะ แห้งๆโหนี่ลวดนี่หรอวะ ไม่ใช่ แล้ว ขากระจกน่าจะเป็น ขาร็อกกี้ ขา อีสุเดก้าหรือเปล่า ใส่กระจกสามหกศูนย์ ใช่ ใส่กระจกสามหกศูนย์แต่ว่าขาน่าจะดัดแปลงเดินเอง ใหม่ สวยงาม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ติดตามชม ตอนต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับบ่อ ทราย บ่อทรายอ่ะ นี่ก็จะเป็นรถหกล้อ เล็กครับ เอ้ยสี่ล้ออย่างนี้หกล้อเล็ก ก็ กระบอกเล็กๆ ดัน โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ บายบาย จุงกะสวัสดีครับ